ทุกวันนี้ธุรกิจยุคใหม่ต้องรวดเร็ว ต้องปรับตัวไว วันนี้คุณก้าวทันได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจพิชิตคู่แข่ง ด้วยตัวช่วยอย่างบริการ Software as a Service ที่จะมาช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ง่ายๆ AIS Biz App Mart ศูนย์รวมซอฟต์แวร์ SaaS สำหรับคนทำธุรกิจ สะดวก ปลอดภัย จัดการง่าย ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับงานออฟฟิศ ซอฟต์แวร์บัญชี ซอฟต์แวร์สำหรับงาน graphic design หรือซอฟต์แวร์เฉพาะสำหรับธุรกิจ เริ่มต้นใช้งานง่ายๆ เพียงแค่สมัครสมาชิก และล็อกอินด้วย Username และ Password สามารถเลือกทดลองใช้งานได้ฟรีก่อนตัดสินใจซื้อ พร้อมช่องทางในการชำระเงินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเลือกชำระผ่านบัตรเครดิต หรือชำระผ่านบิล เอ ไอ เอส รับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้สะดวกผ่านทางอีเมล หรือสามารถเช็คข้อมูลได้ผ่านหน้าเว็บ ให้คุณสามารถบริหารจัดการทุก Business Application ขององค์กรคุณได้ง่ายในหน้าจอเดียว พร้อมทีมงาน support การขายผ่านช่องทาง bizappmart at a s dot co dot th สะดวกปลอดภัย จัดการง่าย พร้อมรับใบกำกับภาษี สมัครเลยวันนี้ที่ bizappmart dot a s dot th.